สวัสดีตอนค่ำๆครับผม มารีวิวหนองปลาครับผม นี่ครับ น้ำเหลือบ่หลายนะครับ น้ำเหลือประมาณหม่องเลิกก็เหลือประมาณถ้าภาษาบ้านเฮาก็ซ้ำหำนี่นะครับ พอเพียงหำเพิ่นว่า เพียงหำบ่ถึงเอวเด้อครับบ่ถึงครับ ยืนยืนว่านได้ครับพี่น้อง จะไกลก็บ่รู้เด้อประมาณนี้นะครับ เหลืออยู่ขอนซ้ำนี่แหล้วครับพี่น้อง เขาบอกแกงข้าวพี่น้องครับ น้องนี่พิกัด ตั้งอยู่ หนอง บ้านโนนสะอาดเลยครับอยู่วัดครับ เป็นหนองวัดครับผม บ่ได้ลงมาสามสี่ปีแล้วครับ อยู่บ้านโนนสะอาดตำบลบ้านคูอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ครับ น้ำเหลือแค่ ประมาณนี้แหละครับ ประมาณเพียงหำเพียงเอวแหละครับ เป็นน้ำป่าผักดอกครับ <coughs> เป็นหนองวัดบ้านโนนสะอาดครับ ย้ำอีกครั้งครับ บ้านโนนสะอาดตำบลบ้านคูอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ นี่ครับคาดว่า ก็สิมีปลาบึกแต่เพิ่นปล่อยเพิ่นก็ปล่อยนั่นแหละครับปลาบึกแปดเก้าตัวตะโดดนั่นแหละครับ แหบัตรละสองร้อยบาทครับ บ่ต้องเอาแพบ่ต้องเอาหยังมายากครับยืนว่านได้เลยครับสองแถวได้เลยครับเพราะว่าน้ำมันตื้นนะครับย่างว่านก็ได้ครับ เนี่ยแต่พี่น้องมาเบิ่งนะครับพื้นที่เป็นตะลงบ่เป็นตะลงครับ นี่ครับน้องก็สิอยู่ประมาณนั้นครับ นี่ครับ มันสิอยู่ในโกนหนองก็สิอยู่ประมาณ สิอยู่ประมาณสี่ไร่ห้าไร่แหละมั้งครับอยู่ในโกนพื้นที่ก็บ่หลายปานใด เพราะว่าน้ำมันก็ได้บกลงแน่ครับพี่น้อง เนี่ย เอาครับลืมบอกครับ เพิ่นสิลงวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้านะครับ แหบัตรละสแหนี่บัตรละสองร้อยครับผม แพนี่บ่น่าสิมาลงได้ดอกครับผ้าซ้อน ผืนละร้อย นี่นะครับพี่น้องบอกแจ้งข่าวพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้เด้อครับ บ้านบงบ้านโคกเมฆโนนพุกฮะเป็น เอฟ ซี บ่าว ตจวให้บอกต่อๆกันไปครับ บ้านคูนสาแก้วหนองหว้าแถวนี้แหละครับ ให้พี่น้องได้บอกต่อๆกันไปนะครับ ลงหนองนี้แล้วเพิ่นก็สิลงอีกหนองหนึ่งอยู่ครับหนองสุกอมครับน้ำก็เพียงตีนนมประมาณนั้นครับ แต่ว่าหนองนี้ก็นี่นะครับ น้ำประมาณนี้แหละครับ ประมาณเพียงเอวเพียงดากเพียงงามหำไปนี่แหละครับ ตามภาษาชาวบ้านเนาะ นี่นะครับพี่น้องใครสนใจก็มานะครับ เออเวลาลงบ่ได้เพิ่นมื้อวานผู้ใหญ่บ้านมาแจ้งผมอยู่ครับ เวลาลงเพิ่นสิประมาณ เจ็ดโมงครึ่งหรือแปดโมงครับ แต่ว่าเวลาลงนี่ประมาณสี่โมงเช้าครับผม สี่โมงเช้าคือหว่านแหเลยครับ แต่ลงบัดลงนั่นประมาณเจ็ดโมงแปดโมงครับ เริ่มเริ่มแต่เจ็ดโมงครึ่งถึงแปดโมงครับเจ็ดโมงครึ่งเป็นต้นไปครับผม พี่น้องท่านใดสนใจก็ลองมาเบิ่งครับ จับ จี พี เอส พิมพ์เบิ่งครับ บ้านโนนสะอาดครับตำบลบ้านคูอำเภอนาโพธิ์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับพี่น้อง น้ำก็เหลือที่จังผมว่าแหละครับ ปลาเป็นพวกปลานิลปลาบูปลาขาวปลาบึก ปลานี่แหละครับ สามสี่ปีนี่แหละครับ เอาไปมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าว ตจวนะครับ เดี๋ยวน้องหนาผมแจ้งข่าวอีกครับอยู่ใกล้บ้านผมนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ